น้ำสุราเป็นของพาให้หายกลุ่ม เมื่อมีมรสุมมารุมเราหัวใจ พี่ ความสมหวังบ่มี เกิดมาในชาตินี้สิขอเอาเหล้า เป็นคู่กาย เด้อคุณยายเอ๋ย โอ้ย นั่นละนะ ตื่นขึ้นมาก็เมา เอาน้ำเหล้าล้างหน้า ทุกวันนั้นมีแต่เมา เมาตลอดเวลา มานอนกับหมูกับหมาให้คนเขาว่าไปทั่วกัน บ่เป็นคนสำคัญ อ้ายมันคนขี้เหล้า เมาแล้วนอนไปทั่วไผว่าซัวช่างเขา ชีวิตของคนขี้เมา อกหักอ้ายจึงได้เมาถึงไผสิเว้าก็สร้างหัวมันถึงไผสิเว้าให้ก็สร้างหัวมัน บ่สำคัญอ้ายมันพอสำนี้บ่มีดีนำเขาจักอย่างเกิดเป็นคนก็เป็นคนห่างๆหาห่างแท้บ่มีสู้มื้อนี้ก็มีแต่ความเมาสู้มื้อนี้ก็มีแต่ความเมาเสียวสุราดื่มให้ลืมความกลุ้ม เมื่อไฟมาสุมหัวใจให้กลายเป็นแผล เมื่อเขาบ่แลฮักแท้ก็ได้แค่นี้ล่ะ อ้ายมันสวะขยะบ่แม่นของดี ต่อไปนี้เราคงมีแต่ความเมา ส่วนน้องเจ้าคงโชคดีสุขีเริงรา ส่วนตัวเราสิขอเอาแต่น้ำสุรา กินคู่กับน้ำตาตามประสาของคนจนจน สุขีล้นอวยพรให้คนดียามจะมีแฟนใหม่ จงสดใสให้เจ้าเจอหักแท้อย่าทุกข์คืออายที่หักเธอ อย่าได้เจออย่าได้เจอเด้อความปวดร้าวคือเบาคนจนคนที่เธอเศร้าหักอายเลยเป็นแนวนี้ เมื่อบ่มีเขาเราจึงขอเมาอย่างเดียว สิบ่ยุ่งเกี่ยวผู้หญิงอีกแล้วต่อไป สิขอกินแต่เหล้า เมาให้สาสมใจ ดื่มเพื่อลืมคนใจร้ายสิเจ็บซ้ำใดอ้ายก็สิทน คนจนจนมีสิทธิ์ได้แค่ผิดหวัง คนห่างๆอย่างเราใครเขาสิแค่สิขอกินเหล้าแก้มกับน้ำตายอมใจผู้แพ้ เราเจ็บเขาบ่มาแลบ่แยแสก็ช่างเขา ปะไร เป็นจั่งใดสิบ่นำไปง้อ บ่ขออ้อนวอนนำเขาสักอย่าง เกิดเป็นคนมันก็บ่แตกต่าง ตายคือกันนั่นล่ะ จั่งใดแท้แล้วแต่เฮา ถึงกินเหล้าเขาว่ามันบ่ดี ถึงกินเหล้าเขาว่ามันบ่ดี แต่เหล้ายังมีดีกรี เฮ็ดให้ลืมเธอลงได้